ทุกคนเราไปเจอขนมที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดนะทุกคน มีอยู่ 2 ตัวเป็นของ sunsu ค่ะ เป็นแบรนด์ในดวงใจของเราเลยนะ เพราะเราติดตามทั้งคุณกันแล้วก็คุณซานมาตลอด แล้วก็ยิ่งทำขนมออกมานะคะ ยิ่งติดตามจ้าและสัญญาว่าจะติดตามตลอดไป นี่เลยหมึกกรุบ sunsu นะทุกคน อันนี้แคลน้อยแต่ว่าโซเดียมจะเยอะหน่อย แต่อันนี้น่าจะไม่ค่อยมีโซเดียมเยอะแล้วก็0แคลจ้า ถ้าเรารู้สึกหิวแล้วแต่ว่าไม่อยากกินอะไรแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กินอันนี้แบบว่าจะได้ไม่รู้สึกผิดนะทุกคน ชอบมากมันเป็นขนมหวานคือเราชอบกินที่เป็นแบบเยลลี่เยลลี่ชอบกินอะไรที่เป็นแบบหมึกกรุบอะไรเงี้ยอันนี้เป็นรสอะไรเงี้ยผลไม้แตงโมอะชอบทุกรสเลยของ sunsu เยลลี่ sunsu นะแต่ว่าไม่ค่อยชอบที่เป็นแบบครีมโซดาอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบแต่อันนี้ก็คือแบบ ฟินตามมีหลายรสด้วยนี่ก็อันนี้หมึกกรุบเราชอบสีแดงมากๆเลยนะแต่ว่าสีแดงอาจจะเผ็ดมากสีส้มจะเผ็ดน้อยแต่ตอนนี้เหมือนที่โลตัสอะสีส้มขาดตลาดนะจ๊ะ หมึกกรุบสีแดงคือชอบมากชอบกินแบบสายเดี่ยวแบบนี้เลยจ้า เหมาะกับสายกิน ไม่หยุดปากแบบเรามาก